หลายๆคนเนี่ยจะรู้จักน่ำเอี๊ยงจากปฏิทินจีนซึ่งอันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเราไม่ใช่เป็นผู้ผลิตปฏิทินจีนอย่างเดียว
อืม
แต่เราเป็นสำนักโหราศาสตร์ครับ
อ่า แต่เดี๋ยววันนี้คุณแซมจะมาสอนเราไหมมาเล่าให้เราฟังหน่อยไหมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยอธิบายก็ได้
ปฏิทินเนี่ยเขาดูยังไงเผื่อเป็นเคล็ดลับว่าบางคนเนี่ยที่บ้านมีอยู่
ครับ
แล้วก็เห็นแขวนอยู่เนี่ยอาจจะคราวนี้จะไป
เข้าใจได้ว่าเหมือนแบบวิธีการอ่านปฏิทินที่ถูกต้องมันเป็นยังไง
เข้าใจได้มากขึ้น เดี๋ยวนี้เขาก็มีสีมงคลสีไม่มงคลคุณแซมมีคำแนะนำไงบ้าง
ถึงแม้ว่าวันนี้เราใส่สีนี้นะ
ครับ
แล้วแบบมันอาจจะเป็นสีกาลกินีสำหรับเรา แต่ไปทำงานสำคัญตรงนี้เนี่ยแค่ขอให้มีสติมากขึ้นในการแบบเอ้ยเรารู้แล้วว่าในสิ่งตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยดี
อ่า ครับ
อาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่
มันมีปีที่ชงกันหรือปีที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรแล้วเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากกับเรื่องนี้ได้บ้าง
สมมติว่าถ้าเกิดปีกุลหรือเกิดปีมะเส็งเนี่ยสองคนนี้ไม่ถูกกันตีกันตลอดแน่นอน
เออ
คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับ แค่เราต้องเตรียมการไว้ให้ดีๆแค่นั้นเองครับ
อ่า ครับ
ซึ่งเหมือนแบบมันก็จะมีแบบพวกชงร่วมชงอะไรพวกนี้ด้วย แต่คือจริงๆแล้วแต่ละปีเนี่ยมีนักษัตรแค่ชงกับเจ้าปีแค่นักษัตรเดียวเท่านั้นเอง
การดูดวงหรือว่าดูฤกษ์ยามดูอะไรต่างๆเนี่ยมันเก็บมาจากสถิติใช่ไหมฮะที่แบบว่าเอ๊ะตอนนั้นเกิดเหตุการณ์แบบนี้ดวงดาวอยู่จุดไหนอะไรยังไง
ครับ ครับ
แล้วเราก็เลยเหมือนกับจับได้ว่าถ้าดวงดาวนี้เคลื่อนมาแบบนี้อาจจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น
ถูกต้องครับ
นั่นคือแปลว่าโลกนี้มันเหมือนมันมีแพทเทิร์นบางอย่างที่ถูกกำหนดมาโดยธรรมชาติอยู่แล้วหรือเปล่า
มีแพทเทิร์นบางอย่าง ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ใครอยากรู้เรื่องวันมงคลวันไหนควรแต่งตัวสีอะไรใส่เสื้อสีอะไรวันนี้เราต้องมาคุยกันเลยครับเพราะว่านี่ผมมาที่โหราศาสตร์น่ำเอี๊ยงครับบริษัทที่ทำปฏิทินรุ่นอากงอาม่าของเรานะฮะเขาใช้ปฏิทินตัวนี้กันแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างซึ่งผมจะได้พูดคุยกับคนที่เป็นทายาทรุ่นที่สามด้วยจะเป็นยังไงเข้าไปดูกันฮะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าน่ำเอี๊ยงเนี่ยคือคืออะไรฮะ
น่ำเอี๊ยงเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเป็นสำนักโหราศาสตร์ครับ หลายๆคนเนี่ยจะรู้จักน่ำเอี๊ยงจากปฏิทินจีน
อืม
ที่แขวนกันอยู่ตามบ้านที่เวลาแบบไปร้านอาหารแบบร้านอาหารทั่วไปหรือแบบร้านอาหารจีนอะไรพวกเนี้ยมักจะเห็นปฏิทินก้อนสีแดงเนี่ยแขวนอยู่ตามผนังใช่ไหมครับ
อ่า อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเราไม่ใช่เป็นผู้ผลิตปฏิทินจีนอย่างเดียว แต่เราเป็นสำนักโหราศาสตร์ครับ
อ่า
การที่เราเป็นสำนักโหราศาสตร์เนี่ยเราทำตำราพวกเกี่ยวกับโหราศาสตร์จีนรวบรวมข้อมูลของโหราศาสตร์ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยรวบรวมมาทำตำราให้กับหมอดู
อืม อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยค่อยทำออกมาเป็นปฏิทินครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นแหละคือปฏิทินน่ำเอี๊ยงที่เราเห็นกันบ่อยๆแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่ของทางคุณแซมแล้วก็รุ่นก่อนหน้าถึงสองรุ่นเนี่ยที่ทำเนี่ยจริงๆปฏิทินเนี่ยถือว่าเป็นผลลัพธ์
ครับ ครับ เป็นผลลัพธ์เป็น product สินค้าหนึ่งแค่นั้นเองครับ แต่เราก็จะมีเป็นบริการดูฤกษ์มงคล
อ๋อ
แล้วก็ทำตำราให้กับหมอดูด้วย ซึ่งถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของมันเลยเนี่ยก็คือรุ่นอากงของผมตั้งแต่ประมาณปี
อ๋อ
หนึ่งเก้าสามเก้า เนี่ยท่าน ประมาณเมื่อ แปดสิบ กว่าปีที่แล้วครับ
โอ้โหแปดสิบกว่าปีครับ
ครับท่านเหมือนแบบตั้งชื่อสำนักโหราศาสตร์ว่าน่ำเอี๊ยงเพราะว่าหน่ำเนี่ยจริงๆแล้วภาษาจีนกลางมันคือหนานเอียงเนี่ยมันคือหยางน่ำเอี๊ยงรวมกันคือแสงสว่างจากทางทิศใต้ครับ
ซึ่งข้อมูลพวกนี้เวลาเขายิ่งเก็บมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะยิ่งทำให้มันยิ่งยิ่งแม่นขึ้นเอ่อ
accurate มากขึ้น
accurate เออว่างั้น
ถูกต้อง accurate มากขึ้นครับ
อ๋อ
ซึ่งใน Southeast Asia คิดว่าเรามีข้อมูลที่เยอะมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ
โอ้โหเหรอขนาดนั้นเลยนะโดยปกติเวลาที่เขาเก็บเนี่ยมันก็จะเก็บประมาณยังไงเช่นสมมุติว่าเป็นหนังสือ <laughs> เป็นหนังสือเป็นตำราเป็นหนังสือแล้วเขาก็จดจดจดเอาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ครับ เป็นหนังสือครับ <laughs> เป็นตำราเป็นหนังสือ ถูกต้องถูกต้องครับสมัยก่อนก็เช่นกันครับการที่เกิดเป็นแบบโหราศาสตร์จีนขึ้นมาได้เนี่ยมันก็คือเกิดจากที่เหมือนแบบจักรพรรดิบอกว่าเออไปเก็บข้อมูลมาว่าเอ้ยดวงดาวตรงนี้เคลื่อนที่มาแล้วเป็นอ่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ฮะ เออ
ค่อยๆนั่งจดมาเรื่อยๆใช่
สมมุติเกิดไฟไหม้ในเมืองอย่างเงี้ยเขาก็ไปจดมาว่าเฮ้ยวันนี้ดวงดาวนี้อยู่ตรงไหนเป็นยังไงอย่างงี้ใช่ไหมเออเออเออ
ดาวนี้อยู่ตรงไหนบ้างใช่ครับมันก็เกิดมาเป็นระบบที่เข้าใจว่าเวลาตอนช่วงไหนจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มมีมีอะไรที่ยึดเหนี่ยวหรืออะไรที่สามารถคำนวณวิเคราะห์ได้
อ่า
ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่าอ่าอ่า
ใช่
ยอมรับตามตรงเลยนะผมไม่เห็นมาตั้งแต่เด็ก
<laughs> ครับ
แต่สิ่งที่ผมดูออกเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างเช่น
ครับ
วันที่นะ
อืมข้างขึ้นข้างแรม
ข้างขึ้นข้างแรมนี่ก็พอพอดูได้แล้วก็นอกนั้นผมก็ดูไม่ค่อยออกแล้วจะมีแบบรูปเสือรูปอะไรพวกนี้อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะแต่เดี๋ยววันนี้คุณแซมจะมาสอนเราไหมมาเล่าให้เราฟังหน่อยไหมว่าปฏิทินเนี่ยเขาดูยังไงเผื่อเป็นเคล็ดลับว่าบางคนเนี่ยที่บ้านมีอยู่
<laughs> ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยอธิบายให้ได้ ครับ
แล้วก็เห็นแขวนอยู่เนี่ยอาจจะคราวนี้จะไป
เข้าใจได้ว่าเหมือนแบบวิธีการอ่านปฏิทินที่ถูกต้องมันเป็นยังไงจริงๆเหมือนแบบข้อมูลในปฏิทินนะมีเยอะมากบอกทั้งกิจกรรมที่ควรทำไม่ควรทำบอกถึงกับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ย
เข้าใจได้มากขึ้น อืม อ่า
ไม่ควรไปอยู่ section ไหนของบ้าน
เฮ้ยเหรอ
เพราะว่าพลังงานในมุมนั้นของที่บ้านเนี่ยไม่ดี
จริงอ่ะ
จริงครับแล้วก็
เฮ้ยโอเคผมตื่นเต้นละ เราลองมาดูปฏิทินกันดีกว่านะว่าปฏิทินที่คุณพ่อคุณแม่เราหรืออาม่าเราเนี่ยชอบแขวนกันเนี่ยเป็นประจำเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้หน้าปกส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เห็น
หน้าปกครับ
เพ <laughs> ราะว่า
<laughs> เพราะว่า
รู้ตัวอีกทีก็จะเป็นหน้าแบบหน้าอย่างนี้แล้วนะ
คือเปิด อุ้ยอันนี้มีเขียน ใช่ ครับ
ก็จะเป็นหน้าแบบนี้แล้วนะฮะ
ครับ ก็คืออันนี้นะครับก็คือเป็นหน้าปฏิทินหน้าหนึ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เกิดแล้วใช่ไหมครับซึ่งข้อมูลจริงๆแล้วในหน้านี้เนี่ยมันมีเยอะมากคืออย่างเบื้องต้นเลยนะครับเราสามารถอ่านเป็นแบบวันที่สากลได้วันสำคัญอะไรพวกนี้ต่างๆก็จะขึ้นมาอยู่บนเลขตรงนี้แหละครับแล้วก็ส่วนถัดไปก็คือเริ่มดูเกี่ยวกับข้างขึ้นข้างแรมข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยคือมันเป็นการที่เราอ่านข้อมูลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับพระจันทร์ครับ
ครับ อืม
ก็คือมันจะบอกน้ำขึ้นน้ำลงบ้างพวกเกี่ยวกับชาวประมงอะไรพวกนี้เนี่ยจริงๆใช้เป็นประโยชน์มากๆแล้วก็เกี่ยวกับวันพระด้วยแล้วก็ในส่วนถัดมาเนี่ยก็มันจะเริ่มเป็นเข้าในส่วนของปฏิทินจีนและที่อยู่ด้านล่างตรงนี้
อืม
ในส่วน section ของตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยเป็นปีนักษัตรอะไรเป็นธาตุอะไรซึ่งด้านบนเนี่ยครับก็คือเจียเฉินก็คือเป็นเหมือนปีปีไม้ มังกรไม้ครับภาษาจีนเนี่ยคือมันจะอ่านจากขวาไปซ้ายนะครับ
อืม
ขวาไปซ้ายบนลงล่างก็คือต้องอ่านจากมุมนี้ไปด้านนี้ทั้งหมดเลยครับแล้วในส่วนของตรงกลางนี้ก็คือชูซื่อก็คือเป็นปฏิทินจันทรคติจีนเหมือนแบบเดียวกันกับข้างขึ้นข้างแรมของไทยเลย
อ่า
ซึ่งเป็นระบบจันทรคติเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนถัดมาเนี่ยก็จะบอกเกี่ยวกับฤดูแหละครับคือฤดูเนี่ยไว้สำหรับเกษตรกรเวลาเขาจะเพาะปลูกหว่านเมล็ดหรือเก็บเกี่ยวอะไรพวกนี้เนี่ยคือเราสามารถดูจากฤดูตรงนี้ได้เขาก็จะบอกว่าวันที่อย่างเช่นอันนี้เขียนว่าวันที่หกตอนเวลามะเสงเนี่ยเวลางูเนี่ยเริ่มจะเข้าศาสตร์นี้แล้วคือสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืม
ครับก็คือจะบอกเกี่ยวกับเหมือนจริงๆมันเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมด้วยนะครับอย่างเช่นล่าสุดก็คือเชงเม้ง
อ๋อ อ่าฮะ
อย่างถึงศาสตร์เชงเม้งหรือศาสตร์ก่อนเชงเม้งชื่อว่าศาสตร์ชุงฮุงศาสตร์นั้นเนี่ยคือผู้คนก็จะเริ่มรู้แล้วว่าถ้าแบบบ้านเราหนาวหรือประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้ว่าอากาศมันเริ่มอบอุ่นขึ้นแล้วท้องฟ้าเริ่มปลอดโปร่งมากขึ้นโอเคถึงเวลาที่เราควรจะไปไหว้บรรพบุรุษเรากันเพราะว่าเราเนี่ยผ่านจากหนาวเหน็บมาแล้วใช่ไหมครับพอเข้าฤดูที่เป็นชุงฮุงหรือเชงเม้งเนี่ยถึงช่วงเวลาที่เราควรไปกราบไหว้บรรพบุรุษ
อ่า อ๋อ อ๋อ
ก็มันก็เลยมาเกิดมาเป็นเทศกาลต่างๆอะไรพวกนี้ด้วย ครับซึ่งตรงนี้ก็จะบอกว่าเออช่วงไหนเข้าศาสตร์หรือเทศกาลอะไรบ้าง
อืม อ๋อ
ครับบอกเป็นเกี่ยวกับฤดู
ครับ
ด้านล่างตรงนี้เนี่ยอาจจะข้อมูลเยอะนิดนึงแต่น่าสนใจมากๆก็คือภายในปีนี้เนี่ยมีทิศอะไรที่เป็นทิศมงคลบ้างถัดมาก็คือจิงรื่อก็คือแปลว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีสองดวงดาวก็คือดวงดาวอันนึงน่าจะรู้จักกันอย่างดีก็คือไฉสิงเอี๊ยะนี่แหละก็คือไฉเสินอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะบอกว่าเจิ้งหนานก็คืออยู่ทางทิศใต้เวลาเราจะขอพรเราสามารถจัดโต๊ะไหว้ขอพรหรือแบบ
ครับ ฮะ อืมไปทางทิศใต้อ่า
ไปทางทิศใต้ได้หรือเราสามารถขอรับพลังงานดีๆจากทางทิศใต้ในวันนั้นได้เพื่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือแบบเราต้องการจะมีธุรกิจที่ดีมากขึ้นเราสามารถขอพรจากทางทิศนั้นได้ครับแล้วก็อีกอันนึงพอเริ่มขยับมาปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มข้อมูลที่ลึก
ครับ อ๋อครับ กล่องนี้แล้วนะอ่ากล่องนี้อ่าครับผม
กล่องเนี้ยกล่องเนี้ยกำลังพูดถึงกล่องนี้ตัวนี้เนี่ยกำลังบอกว่าวันเนี้ยไม่ควรทำอะไร
อืม
กิจกรรมที่ไม่ควรทำเลยวันในวันนี้คำนวณมาจากดวงดาวที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับอย่างเช่นอันนี้อั้นฉวงแปลว่าจัดเตียงเราไม่ควรจัดเตียงหรือหันหัวเตียงในวันนี้วันนี้ไม่ควรทำเพราะว่าเหมือนพลังงานที่เราจะได้รับหรือคนที่จะไปนอนอยู่บนเตียงนั้นเนี่ยจะไม่ดี
ครับ อ่า อืม
ก็เลยจะมีบอกว่ากิจกรรมที่ห้ามทำในวันนี้มีอะไรบ้างจริงๆมีค่อนข้างเยอะมากๆกิจกรรมที่แนะนำและควรทำและไม่ควรทำในแต่ละวันครับต่อมาก็จะเป็นเหมือนแบบไทเซินอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือคนท้องไปใช้เวลาหรือการที่เราอยู่ใน
อ๋อ ครับ ครับ
section นั้นในบ้านเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
อ๋อโอ้โห
ครับ ใช่แล้วในส่วนถัดมาด้านบนนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับดวงดาวแล้วว่าวันนี้มีซาฮะเย่เต๋อเทียนฉีเทียนอีอะไรพวกนี้คือมันเป็นดวงดาวที่บอกเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมเนี่ยแหละถ้าสมมติว่ากิจกรรมพลังงานต่างๆพอมันมารวมกันแล้วเนี่ยคือเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋ออะไรที่ควรทำไม่ควรทำบ้าง
ครับ อ่าครับ
เท่านั้นเองครับ
ครับ
อย่างวันนี้เป็นวันธงชัยกิจกรรมที่เขาบอกว่าเหมือนแบบสามารถทำได้ขอพรขึ้นบ้านใหม่ออกไปพบผู้คนแต่งงานอะไรพวกนี้สามารถทำได้ในวันนี้
อืม อ่าเพราะวันนี้เป็นวันธงชัยนี่ผมอ่านภาษาไทยออกอันนี้ก็คือวันนี้เป็นวันดีนะ
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ ใช่ครับ แต่อีกอย่างเนี่ยคือถึงแม้ว่าวันนี้เป็นวันธงชัยก็จริงแต่ไม่ได้ดีสำหรับทุกคน คนที่เกิดนักษัตรที่อยู่ด้านบนเนี่ยปีวอกใช่ไหมครับในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีสำหรับคุณเพราะคุณเป็นเจ้าวันในวันนี้
อ่า อ่า
วันธงชัยวันนี้ถ้าคุณจะทำอะไรสำคัญนะคุณไปทำเลย
ฮะผมจะเปิดกิจการใหม่วันนี้แน่นอนอ่าฮะ
ถูกต้อง ดีแน่นอนครับส่วนคนที่เป็นนักษัตรที่อยู่ด้านล่างเนี่ยคือเป็นนักษัตรที่ชงกับเจ้าวันในวันนี้
ครับ ครับ อ๋อ
หมายความว่าคนที่เกิดในนักษัตรที่อยู่ด้านล่างหากจะทำอะไรสำคัญถึงแม้ว่าวันนี้เป็นวันธงชัยก็ไม่ควรทำเพราะว่าพลังงานของคุณในวันนี้มันชงกับเจ้าเจ้าวันในวันนี้ครับก็คือควรจะหลีกเลี่ยงการทำอะไรสำคัญถึงแม้ว่าจะเป็นวันธงชัยก็ตาม
อ๋อ อืม เรามาคุยกันเรื่องนักษัตรกันบ้างนะฮะช่วยช่วยอธิบายเล่าเล่าให้ฟังเพิ่มเติมหน่อยว่ามันมีปีที่ชงกันหรือปีที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรแล้วเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากกับเรื่องนี้ได้บ้าง
ครับ ได้ครับ นักษัตรของแต่ละคนนะครับคือมันเป็นการคำนวณของดวงดาวนั่นแหละคือเขาอาจจะไม่ได้พูดถึงชื่อดวงดาวแต่เขาแทนคนด้วยเป็นนักษัตรจะได้เข้าใจได้ง่ายมากกว่า
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดสิบสองดวงดาวสิบสองนักษัตรพอวนเป็นวงกลมปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อนักษัตรมันอะไรมาก่อนมาหลังใช่ไหมครับอะไรนักษัตรที่มันอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยก็จะเป็นนักษัตรที่ชงกัน
ครับ ชงกันก็คือไม่ดีต่อกัน
ใช่ครับคือเหมือนแบบพอเราเรียงปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าพลังงานอะไรที่มันปะทะกันหรืออยู่ตรงข้ามกันเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาบางอย่างที่เป็นผลที่มันอาจจะกระทบกระทั่งหรือเกิดความไม่ราบรื่นได้มันก็เลยเกิดมาเป็นปีชงนั่นแหละครับพอเรารู้ว่าเอ้ยปีนี้เป็นปีชงก็ควรจะระมัดระวังหรือเราถ้าเราจะทำการอะไรสำคัญเนี่ยก็ควรจะวางแผนหรือระมัดระวังให้เป็นพิเศษ
ครับ ฮะ อืม อ๋อ ฮะ อ๋อ คือทำได้แต่ต้องระวัง
ระวัง ระวังเตรียมตัวให้ดีเหมือนแบบคุณควรจะเตรียมตัวให้ดีและดูช่วงเวลาว่าช่วงเวลาไหนเนี่ยมันเหมาะสมกับการทำอะไรสำคัญมากที่สุดในปีนั้น
อย่างงี้ อ่า มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะแย่ทั้งปี
ไม่ได้หมายความว่าจะแย่ทั้งปีแค่เราต้องเตรียมการไว้ให้ดีๆแค่นั้นเองครับ
ฮะอ่า ครับเรื่องนี้รวมถึงคนด้วยไหมผมรู้สึกว่าจะมีแบบอย่างอ่ามะเสง
ครับ ครับ
ไม่ถูกกับกุลเนี่ย
คือคืออาจจะบอกได้ว่าเหมือนแบบในการที่เราดูความสมพงษ์ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่สามารถดูเป็นแบบปีนักษัตรได้ว่าปีกุลหรือเกิดปีมะเสงเนี่ยสองคนเนี่ยกันตีกันตลอดแน่นอน
ครับ เออ
คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับคือ
เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งคือการคำนวณดวงสมพงษ์มันก็จะมีศาสตร์ของอันนั้นก็คือนำเทียบของปาจื้อของสองคนเนี่ยมาเทียบกันว่าเฮ้ยในการทำงานระหว่างคนนี้กับคนนี้เนี่ยอาจจะต้องดูช่วงเดือนนะดูประกอบธาตุอื่นๆว่าเหมือนแบบดวงคนของของคนเนี้ยธาตุครบไหมมีครบห้าธาตุคนนี้ถ้าสมมุติว่าขาดธาตุน้ำอีกคนหนึ่งมีธาตุน้ำเยอะอาจจะช่วยส่งเสริมกันได้
อ๋อ อ่า ครับ
คือมันเป็นการ
อ๋อคือมันต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ทีนี้เรามาต่ออีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าคนไทยสนใจเยอะคือเรื่องเรื่องสีเดี๋ยวนี้เขาก็มีสีมงคลสีไม่มงคลสีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คุณแซมมีคำแนะนำไงบ้าง
จริงๆสีมงคลสีไม่มงคลในแต่ละวันคือมันคำนวณมาจากก็ดวงของเราเนี่ยแหละจากหลักการธาตุห้าธาตุเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
คือเราคำนวณดวงของแต่ละคนขึ้นมาก่อนก็คือเป็นปาจื้อของเขาเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วว่าคนนี้ขาดธาตุอะไร
ครับ
ดวงของเขาเหมือนแบบขาดอะไรบ้างหรืออะไรมีเยอะไปบ้าง
สมมุติว่าวันนี้สีที่ไม่ไม่มงคลกับผมเป็นสีน้ำเงินแต่ธีมงานเป็นสีน้ำเงิน
ครับ ครับ
ผมจะทำไงฮะ
จริงๆแล้วคือสีมงคลตรงนี้นะครับคือมันเป็นแค่ตัว guideline เฉยๆว่าเอ้ยแบบสิ่งเนี้ยคุณสามารถเสริมคุณได้นะ
อ่า
แต่คือมันไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยเป๊ะๆเลยหรือแบบทุกอย่างคือควรจะเป็นสีนั้นหรืออะไรพวกนี้คือจริงๆแล้วย้อนกลับมาจุดแกนหลักของมันก็คือเราต้องมีสติให้มากขึ้นแค่นั้นเอง
อ่า <laughs> มีสติมีสติ
ก็คือเหมือนแบบเราต้องรู้ว่าเออเอ้ยถึงแม้ว่าวันนี้เราใส่สีนี้นะ
ครับ
แล้วแบบมันอาจจะเป็นสีกาลกินีสำหรับเราแต่ไปทำงานสำคัญตรงนี้เนี่ยแค่ขอให้มีสติมากขึ้นในการแบบเอ้ยเรารู้แล้วว่าในสิ่งตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่
อ่า ครับ อ่า
แต่ไม่เป็นไรก็แค่วางแผนให้มันดีๆแค่นั้นเองครับ
คือเขาก็ไม่ได้ฟันธงว่าถ้าคุณใส่สีน้ำเงินไปนี่คุณจะโดนแน่วันนี้ไม่เอาไม่ใช่ขนาดนั้น
ไม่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 อาจจะ ใช่ครับอาจจะไม่ขนาดนั้นก็คือแค่เข้าใจ
แต่ให้เราระวังตัวไว้
ให้ระวังตัวแล้วก็ให้เรามีสติมากขึ้นแค่นั้นเอง
อืม เรื่องของปฏิทินเนี่ยฮะมันเป็นเรื่องของ Data เป็นเรื่องของข้อมูลที่ถูกเก็บเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีเนี้ยเราจะเอามาใช้กับชีวิตประจำวันหรือว่ามันมีเบื้องหลังอะไรยังไงคุณแทมลองเล่าให้ฟัง
คือจริงๆแล้วเนี่ยของโหราศาสตร์จีนนะครับมันมีความเชื่อของชาวจีนเนี่ยมีอยู่สามหลักก็คือมีเทียนตี้เหรินเทียนเนี่ยคือเป็นฟ้าก็คือเป็นกลุ่มดวงดาวใช่ไหมครับตี้เนี่ยแปลว่าเหมือนที่อยู่อาศัยในรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยที่พักคนรอบตัวเราเหรินก็คือเป็นตัวเรานั่นแหละ
อืม
ซึ่งสามปัจจัยเนี่ยมันทำให้เกิดชีวิตของคนคนหนึ่งขึ้นมาหรือเกิดสังคมขึ้นมาครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราเข้าใจในหลักการตรงนี้แล้วจริงๆมันมี
ครับ
influence ของแบบแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปแล้วมันก็จะแตกออกมาเป็นศาสตร์ของโหราศาสตร์จีนอย่างเช่นพวกศาสตร์ฮวงจุ้ยศาสตร์โงเห้งจือเหวยโต้ซูหรือแบบเออเฉินข่งอะไรพวกนี้คือมันมีศาสตร์เยอะมากๆที่เราจะสามารถทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าฟ้าเนี่ยกำหนดชีวิตเรามายังไงศาสตร์ปาจื้อก็สามารถอ่านได้แล้วอย่างคนอย่างเงี้ยที่อยู่อาศัยที่พักอะไรพวกนี้เรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเราก็จะสามารถรู้แล้วว่าอ๋อมันมีศาสตร์ฮวงจุ้ยดูว่าบ้านเราควรหันไปทางทิศไหนหันหัวเตียงไปทางทิศไหนบ้างหรือเราควรจะจัดเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราเหมาะกับธาตุอะไรบ้าง
อืม อ่า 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 ฮะ
อันนี้ก็สามารถดูได้แล้วก็เหรินคือสุดท้ายเลยคือเป็นเหมือนแบบการที่เราเข้าใจตัวเราเองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยครับในชีวิตว่า
ตัวเราเองนะอ่า
ตัวเราเองสำคัญมากที่สุดสติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดโหราศาสตร์จีนเนี่ยกำเนิดขึ้นเพื่อให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจตัวเองเข้าใจธรรมชาติ
อืม อืม
แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตของแต่ละคนได้
อ๋อ
ครับ ประมาณนี้
ตัวเราเนี่ยก็คือสำคัญที่สุดถ้าเราเข้าใจตัวเราเองเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนาะแล้วเราก็ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าด้วยตัวของเราเนาะกับสิ่งที่ธรรมชาติมีอยู่เนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
มันมาแมทช์ยังไงกันได้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดสิ่งที่ส่งเสริมกัน
ครับ ผลลัพธ์ ใช่ครับ
เนาะหรืออาจจะไม่ส่งเสริมเราก็ก็มีด้วยเหมือนกัน
ครับ <laughs> ถูกต้องครับ
ซึ่งเราก็ต้องต้องดูให้ให้ออกงี้
ใช่แต่เราสามารถทำความเข้าใจกับมันได้ซึ่งพอเราเข้าใจปุ๊บเนี่ยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างหรือเราควรทำอะไรเมื่อไหร่บ้างอันนี้เป็น
อ่า ครับ
tools อย่างหนึ่ง
เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งแหละเพราะว่าวันนี้คุณแซมเล่ามาผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าแล้วตกลงผมเนี่ยมันจะเหมาะที่จะทำอะไรวันไหน
เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ครับ
ยังไงบ้างถูกไหม
ครับ ครับใช่ครับ
เออ
ก็อันนี้มันเลยเกิดเป็นมาเป็นเหมือนแบบตัวแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นที่ผมมองเห็นว่าเออในการที่พอเรามี
เออ
Data set ข้อมูลที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเนี่ยเราทำมาเป็น
ครับ
structure เสร็จปุ๊บแล้วการดึงข้อมูลพวกนั้นออกมา
อืม
แล้วทำ run algorithm เพื่อทำให้เหมือนแบบมัน personalize ของแต่ละคนเนี่ยมันจะสามารถแบบช่วยเราในการตัดสินใจและนำพลังงานที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นเนี่ยออกมาใช้ได้แล้วก็เหมือนแบบแต่ละคนก็จะได้เหมือนแบบประสบความสำเร็จในรูปแบบที่เราเข้าใจตัวเองด้วย
อ๋อ
ครับ
อ๋อโอเคโอเคการดูดวงหรือว่าดูฤกษ์ยามดูอะไรต่างๆเนี่ยมันเก็บมาจากสถิติใช่ไหมฮะที่แบบว่าเอ๊ะตอนนั้นเกิดเหตุการณ์แบบนี้ดวงดาวอยู่จุดไหนอะไรยังไง
ครับ ครับ
แล้วเราก็เลยเหมือนกับจับได้ว่าถ้าดวงดาวนี้เคลื่อนมาแบบนี้อาจจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น
ถูกต้องครับ
นั่นคือแปลว่าโลกนี้มันเหมือนมันมี pattern บางอย่างที่ถูกกำหนดมาโดยธรรมชาติอยู่แล้วหรือเปล่า
มี pattern บางอย่าง ถูกต้องถูกต้องครับ
หรอจริงเหรอแสดงว่าอันนี้ถ้าผมถามจริงก็คือเราอาจจะพูดได้ไหมว่าหลายอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนี้มันอาจจะไม่ได้บังเอิญขนาดนั้น
ใช่ครับ ครับคืออาจจะพูดได้ว่ามันเป็น cycle ของมันอย่างตัวเศรษฐกิจอะไรพวกนี้มันก็จะมีช่วงที่เป็นขาขึ้นขาลงของมันมี recession <laughs> บ้างหรือแบบอะไรบ้างคือพวกนี้มันเป็น
เออ เออเออ
cycle ของมันครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์จีนมันคือดูเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติมากกว่า คือหมายถึงว่าสิ่งที่เหมือนแบบพลังงานต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างดวงดาวกับผู้คนเนี่ยมันมีพลังงานอะไรบ้างที่เราจะสามารถช่วยเราในการตัดสินใจต่างๆหรือนำพลังงานตรงนั้นเนี่ยที่ดีที่สุดของเราเนี่ยไปเริ่มทำอะไรที่อยากจะประสบความสำเร็จและได้ผลลัพธ์ที่ดีคืออาจจะบอกไม่ได้ว่าเอ้ยแผ่นดินจะไหวนะอาจจะแบบ
อืม อ่า อืม อ่าไม่ได้คำนวณขนาดนั้นอ่า
อาจจะไม่ได้คำนวณอย่างนั้นแต่คือเราอาจจะรู้ได้ว่าเออโอเคเวลาที่นกบินแล้วหรือแบบอะไรที่มันปลาตกใจหรืออะไรที่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันสามารถบอกได้เนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกแค่นั้นเองครับ
อ๋อ โอเคก็ถ้าจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าถ้าเราได้รู้เนาะเราอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าเอาไปเป็นหลักในการช่วยในการตัดสินใจเออใช่ให้ได้ดีขึ้นว่าเออในช่วงเวลานี้เราควรจะทำอะไรยังไงแต่ก็คุณแทมก็บอกว่าอย่าไป
ช่วยในการตัดสินใจ ถูกต้องครับ
fix มากจนเราขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลย
ถูกต้องต้อง go with the flow ครับ <laughs> ใช่ครับ
เออใช่ไหมว่าวันนี้เลิกไม่ดีงั้นวันนี้ cancel ทุกอย่างออกไปหมดผมว่านี่ก็อาจจะไม่ work ด้วยเหมือนกัน
อาจจะไม่ work ครับ
ผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของจิตใจเราด้วยเหมือนกัน
ใช่มันทำให้ช่วยเราแบบเหมือนในการตัดสินใจต่างๆผ่านจากคือพูดง่ายๆว่าผ่านจาก Data ที่เราสะสมมาเลยด้วยซ้ำคือมันเป็นในการที่เรานำวิเคราะห์ข้อมูลที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ
ดูว่าเอ้ยช่วงไหนดีที่สุดอ่ะช่วงนี้แหละทำดีทำเลย
อ่าครับ
แล้วในส่วนคนที่ได้รับกับข้อมูลตรงนี้เหมือนแบบสิ่งที่เรานำเองเองอยากจะเหมือนแบบให้ผู้คนก็คือเป็นส่วนตรงนี้แหละครับก็คือพลังงานที่ดีแล้วก็ในการที่สามารถแบบเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยมันพร้อมกับมากับความมั่นใจ
อ่าอ่า
แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้